สวัสดีครับคุณผู้ชมนะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ The Shock Story on ที วี ของเรานะครับกับเรื่องราวของความน่ากลัวตื่นเต้นสยองขวัญนะครับที่พวกเราทีมงาน The Shock เนี่ยจะหยิบยกนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามกันนั่นเองนะฮะและเรื่องราวที่ผมจะหยิบยกนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมในค่ำคืนวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวที่ผมเนี่ยได้ยินได้ฟังมานะฮะกับน้องนะคนหนึ่งนะฮะซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเขาเจอเจอที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะเรื่องราวของห้องโสตครับเรื่องนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าน้องเนี่ยตอนสมัยเรียนเนี่ยก็เรียนคณะนิเทศเนี่ยนะฮะใช้คำว่ามีใจรักนะฮะในเรื่องราวของการจัดรายการวิทยุเขาได้จัดรายการช่วงประมาณสักห้าโมงจนถึงประมาณหกโมงเย็นน้องคนนี้เนี่ยก็เข้าไปจัดรายการตามปกติแต่ด้วยที่ว่าวันนั้นเนี่ยเกิดอารมณ์สนุกขึ้นมานะฮะก็เลยชวนเพื่อนอีกคนเนี่ยเข้ามาร่วมแจมด้วยนะฮะเขาต้องบอกว่าห้องที่เขาใช้จัดรายการเนี่ยเป็นห้องโสตทุกคนก็เล่นด้วยความสนุกสนานพอเล่นไปเนี่ยลืมตัวพูดจาไม่ดีบ้างอะไรบ้างนะจนอยู่ดีๆเนี่ยอาจารย์ก็เปิดประตูเข้ามาบอกเฮ้ย ทำอะไรเนี่ย เบาๆกันหน่อยเสียงมันออกไปทั่วมหาลัยเลยนะแล้วก็ไม่รู้หรือว่าที่เนี่ยเขามีกฎห้ามนะว่าอย่าหยาบอย่าโรนในห้องทำงานนี้ น้องๆทุกคนก็อ่ะขอขอโทษอาจารย์ฮะแล้วก็ทำงานต่อไป ระหว่างที่กำลังจะเลิกจัดรายการนะตอนนั้นประมาณสักห้าโมงห้าสิบก็มีการเตรียมจะเก็บข้าวของนะฮะน้องเนี่ยก็ถอดหูฟังออก แล้วก็หันมาพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ย ไอ้เมื่อกี้ที่เราเล่นไปเนี่ย มันแรงไปหรือเปล่าวะ แล้วอาจารย์เขามาว่าเนี่ยอันเนี้ยเข้าใจแต่ที่เขาบอกว่ามันมีเรื่องราวประหลาดอะเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องต้องห้ามเกี่ยวกับห้องเนี้ย มันคืออะไรวะเพื่อนผมจะมีอะไรไอ้บ้าห้องโสตก็เข้าออกทุกวันไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะทุกคนก็สบายใจก็นั่นเสร็จปุ๊บระหว่างที่กำลังจะลารายการนะฮะก็พูดลารายการเสร็จสับปุ๊บพอปิดไมค์ฮะเขาบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ย เขาได้ยินเสียงคนพูดออกมาเป็นเสียงผู้ชายเสียงแข็งว่า ออกไป ออกไปเลย คนว่าอ่า ใครมาแกล้งเหรอ ก็หันกลับไป ไม่มีฮะ เสียงที่ว่าไม่มีฮะเงียบก็หันมองหน้ากันเฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆป่ะวะเพื่อนก็บอกได้ยิน เมื่อกี้ก็ได้ยินเหมือนกันเสียงใครวะ ก็ด้วยความที่กลัวฮะก็ไม่รู้จะทำไงก็ลุกขึ้นมาเสร็จเก็บข้าวเก็บของเดินออกกำลังจะออกจากห้องสักพักหนึ่งฮะ ตรงหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ปิดไปแล้วมันติดขึ้นมาปุ๊บ เพื่อนก็หันไปมองเฮ้ย เมื่อกี้ปิดคอมดีแล้วใช่ไหม ปิดแล้วปิดดีแล้วก็ไปเช็คอ้าวเฮ้ยคอมมันเปิดจริง ก็ปิดคอมใหม่แล้วก็เดินออกมาระหว่างที่กำลังคล้อยหลังเดินออกมาคุณผู้ชมฮะ มันก็มีเสียงพูดเหมือนเดิม ออกไป ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้นะทั้งสองคนหันมองหน้ากันทำอะไรไม่ถูกฮะตอนนั้นรีบจำอ้าวแล้วก็เดิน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 ลงจากตึกไปแล้วก็โทรหาเพื่อนเฮ้ย เมื่อกี้เนี่ยมันเจอเรื่องราวประหลาดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ว่ะ พวกเองมาแกล้งข้าหรือเปล่าวะก่อนหน้านี้ที่พวกเองเข้ามาจัดรายการกันเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรเปล่าเพื่อนทั้งหมดก็บอกไม่เห็นได้ยินอะไรเลยเองไปทำอะไรในห้องนี้เหรอ ก็เล่าเรื่องราวให้ฟังว่าระหว่างจัดไปก็ทะลึ่งตึงตังบ้างหยาบบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกอืมหูฝาดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็เก็บความสงสัยนั้นไว้วันต่อมาก็มาทำงานเหมือนเดิมฮะคราวนี้ก็ด้วยความที่กลัวทั้งสองคนหันมามองหน้ากันแล้วก็เขียนตัวหนังสือบนกระดาษว่าถ้าวันนี้เนี่ย ได้ยินเสียงนี้อีกเนี่ย มึงจะทำไงวะ เพื่อนก็เขียนตอบว่าไม่รู้เหมือนกันจะทำไง จะเอายังไงล่ะถ้ามีเสียงนี้วิ่งเลยไหม ก็ถึงเวลาฟึบห้าโมงห้าสิบก็กำลังจะลารายการฮะพูดเสร็จสรรพเรียบร้อยถอดหูฟังปิดคอมพิวเตอร์เสียงนั้นมาอีกฮะ บอกให้ออกไปไง เข้ามาทำไม มาทำอะไรทั้งสองคนหันมามองหน้ากันแล้วก็เก็บข้าวเก็บของฮะรีบเดินลงจากตึกไปทันทีเลยฮะคราวนี้ด้วยความสงสัยฮะทั้งหมดก็เลยโทรไปหาอาจารย์ก็ลองปรึกษาอาจารย์ดูว่าอาจารย์ครับผมเจอเรื่องราวแบบนี้อาจารย์คิดว่าพวกผมควรจะต้องทำไงดีอาจารย์บอกว่าเอางี้แล้วกันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเข้ามาจากรายการเนี่ย ก็เตรียมข้าวเตรียมของเนี่ย มาจุดธูปขอขมาเขามาบอกกล่าวสิ่งที่มันอยู่ในห้องนี้นักศึกษากลุ่มนั้นก็เลยพยายามถามว่าอาจารย์อันนี้ผมถามจริงเหรอว่าที่ห้องนี้มันมีอะไรกันแน่อาจารย์ก็บอกว่าเอางี้แล้วกันเธอทำตามที่ฉันบอกนะให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อน แล้วพรุ่งนี้ฉันจะบอกเธอว่าที่ห้องนี้มีอะไรแต่ด้วยความที่ทุกคนฮะอยากรู้มากฮะ ก็เลยบอกว่าเอางี้ คืนนี้ลองไหมเราเข้าไปที่ห้องนี้เนี่ย ตอนมันเลิกดีกว่าประมาณสักสองทุ่มแต่ละคนก็มีการทักท้วงว่าเฮ้ยจะดีเหรอจะดีเหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวอาจารย์จับได้เนี่ยจะโดนด่านะเพื่อนก็บอกว่าอยากรู้ไม่ใช่เหรอถ้าอยากรู้เนี่ยก็ต้องพิสูจน์สิเขาเอาผีถ้วยแก้วมาเล่นกันก็ถึงเวลาประมาณสักสองทุ่มกว่าทุกคนก็ค่อยๆแอบขึ้นไปบนตึกเกาะกลางกระดานผีถ้วยแก้วก็ถามนะเรียกวิญญาณเข้ามาว่าวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ที่เนี่ยคุณเป็นใครเราไม่รู้จักหรอกเราอยากรู้ว่าเราทำอะไรล่วงเกินคุณคุณอยู่ที่นี่คุณต้องการอะไรระหว่างที่ถามจบเสร็จปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันถามต่อเลยว่าให้แก้วเนี่ยเลื่อนไปที่ไหนแก้วมันค่อยๆเลื่อนไปที่คำว่าใช่ทั้งสี่คนเนี่ยหันมามองหน้ากันว่าเฮ้ย ใครเป็นคนดันใครเป็นคนดันเองดันหรือเปล่าทุกคนส่ายหน้าครับว่าไม่ได้ดันเพื่อนคนเดิมก็เลยถามต่อฮะว่าที่เป็นแบบนี้เนี่ย เพราะสองคนนี้ใช่หรือไม่ถ้าใช่เนี่ยให้ไปที่ชื่อทั้งสองคนนี้แก้วก็เลื่อนไปนะคุณผู้ชมสมมุติว่านักศึกษาสองคนนี้ ชื่อ A กับชื่อไก่นะฮะแก้วก็ไปที่ออ่างแล้วก็วิ่งกลับมาที่กอไก่ทั้งสองคนเนี่ยหันมามองหน้ากันแล้วก็พูดว่าเฮ้ย เอไก่ มึงทำอะไรวะเมื่อวานเนี้ย เพื่อนก็พูดเมื่อวานเนี้ยก็เล่นทะลึ่งพูดคำผวนพูดคำหยาบบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็แค่นี้เองนะไม่เห็นมันจะมีอะไรเลย พอทั้งสองคนเนี่ยพูดจบเสร็จปุ๊บเนี่ยแก้วเนี่ย มันวิ่งกลับไปที่คำว่าใช่ เหมือนกำลังพยายามจะสื่อบอกว่าไอ้ทั้งสิ่งที่สองคนเนี้ย พูดขึ้นมาเนี่ย คือมันใช่แล้วแหละเขาไม่พอใจ ตอนนี้ทั้งสี่คนก็เลยมองหน้ากันบอกแล้วทำไงอ่ะทำไงถึงจะหายโกรธทั้งสองคนก็เลยถามว่าถ้าคุณอยากให้ผมขอเข้ามาเนี่ยให้คุณเนี่ย ไปที่ชื่อผมอีกครั้งหนึ่งแก้วก็เลื่อนไปที่ออ่างกอไก่พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนทั้งสี่คนเลยก็เลยหันมองหน้าว่าเอ๊ไก่ ต้องขอเข้ามาแล้วนะระหว่างที่ทั้งสองคนเนี่ยหันมามองหน้ากันแล้วก็บอกว่าจะยกมือเพื่อมาขอเข้ามาเนี่ยเจ้าไก่ฮะดันลืมตัวฮะระหว่างที่จะยกนิ้วขึ้นมาเนี่ยเพื่อนบอกอย่ายกนิ้วออกนะฟุบยกมือขึ้นมาเพื่อจะขอเข้ามาบอกอารมณ์จะพูดว่า ขอโทษด้วยแล้วอยู่ดีก็หงายท้องตึ้ง ทั้งสามคนที่อยู่เอานิ้วแตะแก้วอย่างนั้นตกใจฮะทำอะไรไม่ถูกเลยนิ้วยังคงสัมผัสแก้วอยู่แล้วเพื่อนก็หงายท้องลงไปอยู่ดีๆเพื่อนก็พูดขึ้นมากูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ามึงออกไป กูไม่ชอบ ตอนนี้ทั้งสามคนก็เลยทำอะไรไม่ถูกฮะเพื่อนคนหนึ่งก็ยกมือพนมมือข้างเดียวบอกผมพวกผมทั้งสามคนขอโทษนะถ้าผมทำอะไรผิดไปเนี่ยขออภัยด้วยนะฮะร่างของไก่ก็ยังพูดอยู่ว่าโอ้กูบอกให้มึงออกไปกูบอกให้มึงออกไปไง สักพักหนึ่งเนี่ยเพื่อนก็นิ่งลงฮะทุกอย่างก็สงบลงทั้งสามคนก็เอานิ้วออกจากแก้วแล้วก็ปลุกเพื่อนมาบอกเฮ้ยมึงเป็นไรอ่ะมึงเป็นไรเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เพื่อนก็บอกว่าไม่รู้ระหว่างที่ยกมือขึ้นมาเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยมันเหมือนมีอะไรไม่รู้เนี่ยมายันที่หน้าอกแล้วเขาก็ล้มลงไปแล้วเขาก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยพอตอนนั้นเสร็จทั้งสี่คนทั้งห้าคนเนี่ยก็เก็บข้าวเก็บของฮะรีบลงจากตึกไปแล้วตอนเช้าเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาที่ห้องนี้เลยเพื่อที่จะทำงานจนตกเย็นฮะถึงเวลาที่คุณครูบอกว่าอ้าวถามว่าพวกเธอเนี่ยไปทำตามที่ครูบอกหรือยังทั้งสามทั้งสี่คนนี้ก็บอกว่าผมไปทำมาเรียบร้อยแล้วฮะครูก็บอกว่านี่เธอเข้ามาที่ห้องนี้พวกเธอไม่เคยสังเกตอะไรเลยเหรอทุกครั้งที่เข้ามาเธอเห็นไหมว่าสมุดเซ็นชื่อเนี่ยที่ใครจะเข้ามาใช้ที่ห้องเนี่ยเขามีกฎอยู่ด้านหน้าว่าเข้ามาอย่าทำเสียงดังอย่าพูดเรื่องราวไม่ดีอย่าพูดคำหยาบคนบอกอ้าวไม่เคยเห็นเลยทุกคนเข้ามาถึงก็เปิดเปิดหน้าที่ตัวเองต้องเซ็นชื่ออย่างเดียวไม่เคยมีใครอ่านอะไรแล้วก็เลยถามว่าแล้วผู้ชายคนที่พวกผมอ่ะได้ยินเสียงพูดแล้วฮะว่าให้ออกไปออกไปเขาคือใครครูก็เลยเล่าให้ฟังว่าช่วงที่มหาลัยเนี่ยเริ่มมีคณะนี้ใหม่ๆก็จะมีรุ่นพี่คนหนึ่งนี่นะฮะที่เขาเนี่ยเหมือนเป็นนิสิตรุ่นแรกนะฮะเขาเรียนอยู่ที่เนี่ยเรียนจบแล้วก็ด้วยความที่รักมหาลัยมากเขาก็ไปต่อปริญญาโทแล้วก็กลับมาเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่นี่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่เนี่ยแล้วก็เกิดล้มแล้วก็น็อกเสียชีวิต อยู่ภายในห้องนี้คนเนี่ยรู้แล้วฮะว่าตอนนั้นเนี่ยความที่เขารักมากเนี่ยฮะเขาก็มักจะ วนเวียนอยู่ในสถานที่อย่างนี้ แล้วก็พยายามจะปรากฏกายให้กับนักศึกษาเนี่ยที่เข้ามาทำอะไรที่มันดูล่วงเกินไปดูไม่ดีไปภายในห้องนี้อยู่ตลอดเวลาและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับของ The Shock Story on ที วี ของเรานะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมฝากติดตามมาด้วยนะฮะช่องทางนี้ของเรานะครับทุกคอนเทนต์ใหม่ๆเนี่ยเราผลิตขึ้นมาเพื่อแฟนรายการ The Shock โดยเฉพาะนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับครั้งหน้ามาติดตามมาดูนะครับว่าทีมงาน The Shock ของเราคนไหนเนี่ยจะหยิบยกประสบการณ์น่ากลัวแบบนี้มาถ่ายทอดให้ฟังลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มาสิใกล้เข้ามาล้อมวงเข้ามา แล้วผมจะพาคุณไปฟังตำนาน จุดเทียนสร้างบรรยากาศปิดไฟกันซะขยับใกล้เข้ามาถ้าคุณอยากจะฟัง มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา ของมหาวิทยาลัยจากดินแดนล้านนา เรื่องมีอยู่ว่าหลายสิบปีย้อนไป นักศึกษาน้องใหม่ทุกทุกคนต้องอยู่หอ หอหญิงหอแปดแต่ละห้องอยู่กันเป็นแฝดไม่ได้แปลกหรือเรียกอีกแบบว่ามีรูมเมทแล้วเรื่องราวก็เกิดจากเหตุรุ่นพี่ชอบน้องคนหนึ่งพิเศษ อยากจะพาน้องออกเดทอยากให้น้องได้ลองสังเกต แล้วอยู่ไปรุ่นพี่คอยมาเกี่ยว มารับน้องไปเที่ยว สนิทสนมกลมเกลียว